หนาโบ๊ะมา มาเร็วพี่หน่อย หน้าฝ่ายกิจกรรม ไหนที่แขกเสร็จแล้ว
ด้วย
ใส่ใครเอาพี่ใส่
พี่คิดขา
นี่
เดี๋ยวรอ
หนูทำเลยลูก
ปีปี
แล้วพอ
ที่เรียนค่ะ อ๋อที่เรียนขายค่ะ เรียนแกะ ตัวเล็กๆอ่ะ
หมดไปเลย
พันมือไว้ลูกพันมือไว้ไอ้
มาเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเข้ามาที่เรียนเนี่ยเข้ามาหมดแล้วไงมันบี
วันนี้มันบีบยาก
ของดาวนี้กล้องต้องขึ้นราคาเพราะว่ากล้องอันนี้เอาไม่อยู่
อ๋อคือฝึกเพื่อส่งเสริม กลุ่มแม่บ้านนะคะให้มีรายได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ใกล้ๆปีใหม่นะคะบางทีอาจจะต้องไป หาของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะทำเลี้ยงกันในครอบครัวนะคะตอนนี้ฝึกตรงนี้ก็ทำพวกขนมหรือพวกอาหารเนี่ยนะคะบางครั้ง เราจะทำผู้ใหญ่นะคะเราก็จะได้ ความอร่อยหรือถูกใจในในในรสชาตินะคะแล้วก็ สะอาดนะคะพร้อม พี่ก็ประหยัดด้วยนะคะประหยัดซึ่งเราเราทำเองเราให้คุณพ่อคุณแม่หรือให้ญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือในในวันใกล้ปีใหม่ที่จะถึงนะคะแล้วก็พี่เอากระเช้าเก่าๆนะคะมารีไซเคิลทำให้สวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ มาเอาของเก่ามาใช้ก็ก็ประหยัดที่เราไม่ต้องไป ซื้อหาไม่ต้องใช้ สตางค์มากมายก็สามารถที่จะ มอบสิ่งดีๆให้คนที่เรารักหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เรานับถือค่ะ
สมมติผู้ที่สนใจจะมาติดต่อ ซื้อซื้อได้ที่ไหนบ้างครับสมมติ
ซื้อได้ที่ชมรมเลยค่ะ ที่ที่ชมรมภริยา นาวิกโยธินนะคะค่ะอยู่ตรง สถานที่ตรง ที่นี่เบเกอรี่เบเกอรี่ นี่นะคะค่ะ เชิญเชิญ ก็เชิญชวน พี่ๆหรือน้องๆนะคะที่สนใจที่ว่าจะสั่งของขวัญเป็นขนมหรือเป็น สินค้าที่สมาคมมีนะคะที่จะทำให้ญาติผู้ใหญ่หรือหรือหรือคนที่เรารัก ทางชมรมภริยานยยินดีที่จะรับใช้นะคะเรียนเชิญ
แล้วเผอิญว่ามีการประมูลเกิดขึ้น อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ได้ชิมกันแค่คนละชิ้น
อันนั้น
อ่านี่ท่าน